อ่าฮะ เดี๋ยว ระวังหนูนะ
นี่ไงนี่ไงข้างหลังอ่ะข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
จวกมัน จวกมัน
เก็บเนื้อ
อะไรวะ พร้อมพร้อม
อ่ะทอดเลย นิดเดียวโอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว ขวานผมมันจะหมด
อืม
ไม้8น็อต น็อต1เศษเหล็ก2
ขวดน้ำโอ้ขวดน้ำกู ไม่มีที่เก็บ อ๋อ น้ำ ดื่มน้ำที่จริงเอาน้ำไปด้วยก็ได้นะ
เชือก พร้อมแล้ว
น้ำอาหารเต็มหรือยัง
ยัง ขอกินท่าหน่อย
ไป ท้ายเรืออยู่ทางนี้ ปุ๊บ อ้าว ทำอะไรอยู่ล่ะ
มา
แล้วบอกพร้อม
พร้อมพร้อมพร้อมจริงๆนะเนี่ย นี่แน่
ลงน้ำทำไมโดดขึ้นหินก็ได้
เฮ้ยวิข้างล่างก็โอเคเลย
เออ แต่เราจะยังไม่เข้าข้างล่างเราจะเข้าในเรือ
จุ๋ม
บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะวังเวงสักเล็กน้อยนะ
ขอให้จำทางกลับได้ก็พอ
ไม่ อืม
เฮ้ยมืดเหรอ
ก็ค่อนข้างมืดเลยล่ะ เศษเหล็กเก็บไปก่อน สแคป
I heard from the captain we're heading for one of the high-rises down south.
ได้แล้วโน้ตหนึ่ง อัน
I can only hope you come to your senses and follow us. You knew the city was a failure, Ruben. Why do you always have to be so stubborn?
ต้องไปหาฟิลสินะ อืม
มันอยู่ในนี้เหรอ
Crowbar ตายแล้ว อ๋อ เอ้า อ๋อ เบนซ์เก็บมาใช่ไหม crowbar
ใช่
อ่าฮะ เดี๋ยว ระวังหนูนะ
นี่ไงนี่ไงข้างหลังอ่ะข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
จวกมัน จวกมัน
เก็บเนื้อ
อะไรวะ ฮะไม่มีอะไรเลยเหรอ
หืม ไม่มีเหรอ ไม่ได้เลยเลยเหรอ
เอออ๋อได้เนื้อไงได้เนื้ออย่างเดียว
โอ้ยเนี่ยพลาสติก อ่าอ่าฮะก็ยังดีโอ้พลาสติกบาน
ไม่ได้หัวได้อะไรเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่น่ามีนะ กล่องไม้หนึ่งกล่อง
ต้องใช้ครีมตัดสายไฟเหรอ
อ่าฮะ
ครีมตัดสายไฟ
เรายังไม่มี อืม แทงเข้าไป สำรวจให้ละเอียดอะไรเก็บได้เก็บ ได้สูตรอาหารแล้วไหมเนี่ย Coconut Chicken อ่ะโอเคห้องนี้เปิดประตูไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน Blue Key
กุญแจสีฟ้า
อ่าฮะ แล้วก็จะเป็น Red Key อันนี้เปิดได้เอา
เฮ้ย
พลาสติกพลาสติก
นี่ไงกุญแจแดง
Red Key ไป อันนี้มันอันนั้น Blue Key เราไปหา Red Key กัน เราไปหาห้องที่ต้องใช้ Red Key
วิ่งไป
อย่าวิ่งเร็วนะ
นี่แน่ โอ้ของบานเลย
นี่ไงโน้ต
Ruben, the yacht is ill-prepared for this journey.
ได้ถัง แก๊ส
Olof left space for a dance floor, but no space for supplies. The bottles sure found their way to the bar. As a military man, I thought Olof would at the very least be practical. Yet they're all treating it like a luxury cruise.
ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
เมื่อกี้เก็บถังแก๊สมาได้เป็นอะไรอ่ะ
I'm sorry. I shouldn't have left.
อ่ะ Red Key อ่ะ
ไม่รู้
ผมเปิดแล้ว อ๋อใครเก็บก็เปิดใครเก็บก็เปิดได้ใช้ได้ อ่า Pick up part อ๋อใครเก็บก็ใช้เปิดได้เหมือนกันหมด
I saw a
โน้ต
ต้องใช้
large rat last night.
สายไฟ
โบคัต
All over the bench.
เตอร์
I tried telling the crew we obviously have an infestation among the lockdown supplies.
เครื่องยนต์เต็มเลย
ชิ้นส่วนเราต้องไป หาชิ้นส่วน
They laughed at me.
Electric Wire
I miss you, Ruben.
เมื่อกี้ได้อ๋อเดี๋ยว
อันเนี้ยมันต้องใช้ไอ้นี่ สายไฟไฟแช็กถังแก๊ส
เดี๋ยว
แล้วก็กระสุน
ถังแก๊ส
กระสุนปืน
ได้มาครบแล้วนี่ Bolt cutter gas tank เมื่อกี้ก็ได้แล้วเมื่อกี้ผมก็เก็บ part มาแล้ว mechanic part เดี๋ยวมันร้องอยู่ตรงไหนวะ
ถังแก๊สครีมตัด ยังได้ไม่ครบขาดสายไฟกับไฟแช็ก
โอเค
แล้วก็กระสุนปืนอีก
งั้นก็หาต่อ
แล้วเสียงมาจากไหนเนี่ย
ไป ไม่รู้ ไป ไม่ต้องวิ่งหรอกเดินเอา ห้องนี้เข้าแล้ว เรายังไม่ได้ blue key ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออยู่ห้อง blue key อ่ะกลับออกไปข้างนอกก่อน
เฮ้ยมันจะมีไอ้อันหนึ่งที่ว่าต้องใช้ ไอ้เนี่ยครีมตัดอ่ะ
เออไอ้ตู้นั่นนี่หว่า
เออ นี่เจอแล้ว
เอาเลยตัดซะ
ปับ นี่ไงกุญแจสีฟ้า
นี่ไงกุญแจคีย์
The captain keeps complaining about my rate.
ไปงั้นก็เข้าห้อง
Does it again,
blue key กัน
he will be reprimanded. The crew doesn't listen to orders.
อ๋อมันเป็นบันไดทาง
I'm shocked by their undisciplined nature.
ขึ้น
Somehow, they believe
ทำไม มันมืดกว่าเดิมอ่ะ
โอ้โห
rank and prestige disappeared with solid land.
มันมืด อะ
No, they will not be allowed to mingle among my esteemed guests, and they will certainly not be allowed further rations.
เออ เบนซ์ออกมาก่อนดีกว่า ไม่ไหวมองไม่เห็น เบนซ์ออกมาก่อน
They should
เฮ้ย
เอาไปไหน
be grateful.
เจอประตูแล้ว
ไหนลองเปิดสิ
I am the only reason they are
เปิดได้ไหม
เปิดได้ด้วย
alive.
นี่ไงเครื่องจักรเต็มเลย
โอ้
นี่ชิ้นส่วน
นี่ไงได้กระสุน
As I suspected, the crew's
ได้กระสุนแล้วโอเคเก็บ
incompetent. Now they're claiming rats have eaten half of our supplies in a matter of weeks.
เดี๋ยว ชาแวบชาแวบ
I promised them increased rations if they could bring me one of these
ตอน นี้เหลืออะไร
ได้เครื่องจักรอีกอันหนึ่งแล้ว
ถ้าชิ้นส่ วนมีสองถังแก๊ส ลูกปืน
Of course,
นั่นชิ้นส่วน3แล้วไม่ใช่เหรอ
เออสาม
เมื่อกี้ผมเก็บชิ้นที่3
สามสามแล้ว
tonight we're
อ่าฮะ
สายไฟ
discussing which staff members are most suitable for
ค้นหาค้นหาให้ทั่ว
termination.
เดินให้ทั่วๆเผื่อมันอาจจะตกอยู่แถวๆนั้นแหละ โอ้โหเฮียข้างนอกมันมืดด้วย
อืม เข้าไปมองอะไรแทบไม่เห็นเลยอะ
เปิดด้านใน อืมกล่อง โบหิน มันต้องเปิดจากด้านในแต่ข้างในแม่งมืดจิ๊บหาย เข้าไม่ได้มันต้องเปิดจากข้างในออกมา
อืม
เอ๊ะ เข้าไม่ได้
เฮ้ยแต่อันนี้มันมีชั้นสองอะเนี่ย ขึ้นได้ไหม
ใช่มันมีชั้นสองขึ้นไม่ได้ปีนขึ้นไม่ได้นะรู้สึก เอาวะเดี๋ยวลองดิ
แล้วมันมีประตูตรงเดียวกัน
อ้าว
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ้ ไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้
ไม่เป็นไรเรากลับมาแล้วกัน
ดูในบาร์สิ มีอันไหนเปิดได้มั้งไหม ไม่มีอะไรเปิดได้เลยละ มืดจิ๊บหายเลย เอ้ยไหนลองกลับไปที่ห้อง
นี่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 
สร้างดิ
มันมีห้องมัน ห้องกัปตันเรือ ไม่ใช่สิห้องกระจกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คนละห้องกันกลับไปข้างล่างก่อนกลับไปข้างล่างก่อนมืดว่ะ
นี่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 
โอ้ยกลับไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวผมจะไปลองสร้างดูว่ามันสร้างได้มันได้สร้างได้หรือยัง
เจอประตูอีกแล้ว
ไม่งั้นมันก็เปิดไม่งั้นมันก็ไม่งั้นมันก็ไม่สว่างทั้งที
ไหนไหนไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ลงมาเร็ว ขาดยังขาดไฟแช็กอยู่ อะไรวะเนี่ย อืมแล้วไฟแช็กมันไปอยู่ตรงไหนวะ เอ๊หรือจะรอให้เช้าก่อนดีไหม <chuckles>
ร้อยเช้าเหรอ เฮ้ยเสียง เฮ้ย
นั่นแหละหนูชั้นบนเยอะอยู่
มันต้องใช้คีย์การ์ด สว่างแล้วนี่
อะฮะ แต่ข้างในเรืออย่างมืดเลย
โอ้โหของ
นี่ไงขึ้นชั้นสอง
นี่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 เครื่องยนต์อยู่นี่ ได้หนึ่งชิ้นแล้ว
เออ ไม่เอาต้องมันต้องได้ไฟแช็กอะ
นี่โน้ต
These lurkers have potential. They were clearly once rats, now grown into something
ต้องการไฟแช็กอะ
much more rabid, yet also
ไฟแช็กเหรอ
I've already made progress on their
เดี๋ยว นะ
ใช่
training. With food and pain as incentives, I can discipline them. And by sharing their blood, the mutations increase. I wonder if another species would react the same.
อันนี้ ยังมาไม่ได้
I received a transmission from a place called Caravan Town, not far from here.
ใช้คีย์การ์ด
They have an active animal population.
เปิดออกข้างนอก
No longer do I need this makeshift crew.
โอเค เปิดแล้ว
I will create true soldiers. Loyal soldiers.
โอ้ย เข้ายากออกเย็นเหลือเกิน อันนี้ล็อก ก็ทางนี้สินะ ไปทางนี้ ข้างหลัง
ไหนเอ่ย
นี่
เจอละ
ขึ้นสิ นี่ไงอีกห้องหนึ่งอีกโซนหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้ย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 
ไอ้แน่
อืม อืมตายไป
มันได้แต่เนื้อนะ
อ่า
ไม่ค่อยคุ้มเลย
นี่คีย์การ์ด
คีย์การ์ด
คีย์การ์ดห้องกัปตันเมื่อกี้แน่เลยไอห้องข้างล่างแน่เลย หรือเปล่าวะ สำรวจดูก่อน
ใช้แม่แรงแม่แรงต้องไปประกอบอยู่นู่น
อ่าฮะ
ซับซ้อนนะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะมีอันที่ยากกว่านี้อีก
เฮ้ยมีขึ้นข้างบนด้วย
ห้องนี้ ขึ้น มันจะไปห้องอ๋อไอห้องถ้าห้องข้างบนนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้ระเบิด ใช้ระเบิดจริงๆด้วย กับ
ตายแล้วจำได้ไหมเนี่ย
หายแล้ว
กุญแจเขียวต่างหาก
อ้าว อ๋อลงทางเดิม
โอ้ยลายตา
อืม
ต้องกลับไปนอนก่อนไหมเนี่ย
มาห้องนี้ดูสิ ห้องไหนวะ อ้าวอ๋อห้องข้างล่างลงไปข้างล่าง เบนวิ่งไปไหนเนี่ย อ้าว เอ๊ะ
เดินตามตูดตลอดแล้วเนี่ย
เอ๊ะ เมื่อกี้หันไปไม่เห็นชื่อ โอ้ย อันนี้ใช้แม่แรงเฮ้ยเฮ้ย เพื่อน โอ้โห
นี่แน่
โอ้โห ละเราแดกเนื้อหนูกันแล้ววันนี้ นี่ไงทางลงเจอแล้วเบน โอ้โหพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น
ชวับ
ห้องนี้สินะ นี่ไง
นี่ไงกุญแจสีอะไรอ่ะ
กิน
นู่นกุญแจเขียวต้องไปนู่น
กินการ์ด กินคีย์ ไม่มีอะไรเหรอมีแค่นี้เลย
มันคงให้เข้ามาเอาไว้เนี่ยเอากุญแจ
เปิดประตูทิ้งไว้ ห้องเขียวเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่
เอาขึ้นมา ห้องเขียวอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยหนูเยอะไอ้หนูหนูหนู
ชอบ
ไอ้ นี่แน่จิ้มเข้าไปดิโอ๊ย
นี่มันหนูจริงไหมเนี่ย
โอ๊ย จ้ะ เปิดประตูทางออกไว้ เออไปดูสิ
อ้าวไปไหนล่ะ
ออกมาข้างนอกเฉยไม่มีอะไร เผื่อเจอของ ไม่มีอะไร เปิดให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หนูหน่อย เออ แล้วห้องประตูเขียวอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ด้านหลังนี่น่าจะใช่ ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ ใช่ไหม นี่ไง อืม
เริ่มลายตาแล้ว
อืม
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ้แน่ โอ้ยชิบหายแล้วหอกหมด ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่า
ช่วยด้วย หอกหมดใช้
เปิดประตูทิ้งไว้
ธนูได้ไหมเนี่ย
ได้ เครื่องบันทึกเสียงไฟแช็กไปครบ
ครบแล้วเหรอ
ครบ
จัดไป
Olof, you coward!
เฮ้ย
ใครอะไรวะ
มันทะเลาะกัน
อ๋อเครื่องบันทึกเสียง เมื่อกี้ผมเก็บเครื่องบันทึกเสียงมาไปลงไปข้างล่างกลับ
อ้าว ชวบ
เว้ยไปทางนี้ ทางนี้
โคตรงงทางบอกตรง
แต่ถ้าเล่นคนเดียวนี่วังเวงชิบหายเลยนะเข้ามาเนี่ย
เล่นคนเดียวต้องสักพักใหญ่ๆเลยเนี่ย ได้ไหม
Gas tank lighting electric wire electronic wire
สายไฟไง
ชิบหายยังไม่ได้สายไฟ
แต่เมื่อกี้เราก็
ไม่อะไรก็
ชิ้นส่วน
เออ
แล้วขายชิ้นหนึ่ง
ใช่เราขาย electronic wire ไปกลับขึ้นไป
แล้วเมื่อกี้เราก็สำรวจหมดแล้วไหมนะ
ไม่บางทีมันอาจจะอยู่นอกตัวเรือก็ได้ไง
อืม
ไอ้พวกประตูทางออกที่เราเปิดกันอะ อ่ะกลับขึ้นทางเดิม อืม ลองสำรวจทางนี้ทางนี้ไม่มีอะไร ลองดูซิเผื่อจะเจอ
แต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนไอเนี่ยชิ้นส่วนเครื่องจักรมันต้องใหญ่อะ
อ่าฮะ
มันต้องเห็นได้ด้วยระยะไกล แต่ตอนนี้ปวดตามากเลยชวบ
นี่ไง ตู้เซฟ
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย อือหือ อือหือ แล้วมายิงธนูปักผมทำไมตายแล้ว นี่ไง Electronic Wire เทป
It's urgent! There's mist now!
เอาธนูออกจากขาผมยัง
Don't know how far the water's risen.
ออกแล้วออก แล้ว
ดีนะไม่ได้เปิด Friendly Fire ไว้
The crew are planning a mutiny, Captain. It is time to act.
มันก็เหลือไอ้เครื่องจักร
They're just trying to stay alive!
อืม ทางนี้ไปไม่ได้
I gave you a chance to live. Now we have to protect ourselves
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
from the masses.
กล่องอะไรนะเนี่ยโอ้โหของเต็มเลยนี่
We will use the lurkers to our
ของดีงั้นเลยอ่ะ
ใช่
advantage.
ถ้าเบนซ์สำรวจไม่หมดอ่ะมาเข้ามาเห็นเข้ามาข้างใน โอเคไม่เป็นไร
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ไป ไปรอบเนี้ยกลับลงไปข้างล่างกันดีกว่า
เฮ้ยฉันสวยครบปะเหรอ
ฮะ
อ๋อครบแล้วดี
ได้แล้ว Electronic Wire ได้แล้วอ่าฮะ
กว่า ครบแล้วครบแล้วไปไปไป
ไปไปไป
จะต้องไปหาระเบิดต่อไปเนี่ย
อันนี้ขึ้นข้างบนอ๋อไม่ต้องขึ้นลืมไป เดี๋ยวระเบิดก็ คงจะได้ แต่ตอนนี้น้ำกับอาหารจะหมดแล้ว เออเรามีแตงโมอยู่นี่หว่า ขอจ้วงแตงโมก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ได้มาแล้วเนี่ยระเบิด ระเบิดกับ
เฮ้ยเรามีน้ำ
เนี่ย คาแจ็ค
อะไรเนี่ยน้ำของเหลือน้ำอะไรวะ
ไม่รู้
โอ้โหแต่อาหารเป็นถ้วยเหรอ
ไป ได้มา
นี่ดูน้ำผมดูน้ำผม
อ๋อ
มีกระดูกด้วย
น้ำจากเครื่องปั่นไง ไป ได้แล้วเราไปเปิดห้องที่ต้องใช้แม่แรงกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยขึ้นค่อยแล้วค่อยไประเบิดข้างบน แต่ทีเนี้ยยัง
เฮ้ย อัว
อ้าว ยิงสิยิงสิ ยิงสิ
นี่แน่
ยิงไม่โดนเลย
นี่แน่
อ่ะมายิงโดนผมอีก
เออ
มันตายแล้ว
มันคน <laughs> เก็บลูกทอง
เก็บหรือยังไม่เก็บเนื้อ
เก็บไม่ได้อะ
ฮะอีกแล้ว บั๊กอีกแล้วไป
เดี๋ยวเอาธนูมาคืนผมยัง
เก็บออกไปยังอ่ะมันไม่มีธนูสักลูก เก็บไปเก็บไปหมดแล้วนี่
ไป
มา
ไปไหนอยู่ไหนเนี่ย
ทางเดิม ทางเดิมเข้าประตูมา เอาละ จะได้ไปกันสักที เฮ้ยโหมาอีกแล้วเอ้ย
นี่แน่หนึ่งดอก
หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล
นี่แน่
หลบแบบดิจิตอล โดดหลบด้วยไง
แต่ทำไมของผมมันกดไม่ได้ไม่เข้าใจ
ธนูอ่ะลูกธนูโยนไปละ ไปขึ้น ห้องนี้ใช้คาแจ็คต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่
เนาะ
ชั้นบนสุด
นี่ห้องนี้สินะ ไอ้หนู โอ้ย
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย นี่ตายแล้ว เก็บ เอาละวันนี้จะมีเนื้อกินเยอะแล้วเนื้อหนู เก็บได้ไหมนะ
ได้ได้เอ้ยแต่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินของก่อน
ผมเก็บแล้ว อ่ะธนูคืนไป ห้องใช้ ทางไหนวะ เอ้ย ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งป่ะเนี่ย
ไอ้
อ้าว
ไอ้ชั้นนั้นมัน
ไม่ใช่
เป็นระเบิดเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวก็ต้องลง มันอยู่ชั้นนี้แหละอยู่ชั้นล่างนี่แหละ นี่ ตรงนี้ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย มึงก็ขยันมาจังวะ โอเคเข้า มีโน้ต
Cities in the Blue, calling the cost of the project's realization borderline criminal and its scope outrageous at least.
กล่องอะไรไม่รู้ โอ้โห ของโคตรดีเลย
Despite vocal opposition, the Floating Cities project does not appear to be slowing down anytime
ให้ส แคปกับโบ ขอบคุณครับ
นี่ได้น้ำมะพร้าว
soon. According to former General Olof Wilkström's latest statement on the issue, we are fully aware of
ต้องรีบกินก่อน เลย
ไป
the strain this puts on our people.
หมดแล้ว เราขึ้นไประเบิดห้องกันดีกว่า
Nevertheless, our options are becoming increasingly limited. We must pull through this together, or join Stockholm beneath the waves. Wilkström refused to comment on the rumors regarding the modification of his personal yacht.
ทางตรงยาว
When further asked about the Floating City project's
เอาไปข้างล่างไปข้างบน อ่ะ
บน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 
whistleblowers, Olof Wilkström chose to terminate the interview.
Reaching out to these anonymous sources, we were able to further corroborate his
ระเบิด ลบ ระเบิด อ้า
อุ้ย เกือบตาย
พิกัดต่อไป 6133
เฮ้ย ของตก
อ้าวโอ้โหมีซ่อนอยู่ข้างบนด้วย เปิดออกแล้ว
ได้ตัวปลาด้วย
อือหือ
เราได้เครื่องยนต์กันแล้วนะ
หึ
เครื่องยนต์
ไหนอะบูปินอยู่ที่นั่นเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนขอดูหน่อย
แล้วก็พวงมาลัย
ขอดูหน่อย เดี๋ยวบูปินออกมาหน่อย
นี่ไง
อ๋อ engine โอเค
นี่ด้วยพวงมาลัย
อ่าฮะ
แต่ดู
โอเค
จากแพเราเนี่ยมันเหมือนอะไรสักอย่าง
อ่า หามุมทางที่เร็วที่สุดคือการโดดลงน้ำ ไป จ๋ม